Of Death หรือว่าจอฟ้ามรณะอะค่ะ มีการแชร์คำแนะนำเอาไว้อะค่ะ ให้บูตเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เข้าสู่ Safe Mode หรือเข้าไปที่ Windows Recovery Environment นะคะ เราขึ้นให้หน้าจอแบบนี้จะได้เข้าใจง่ายๆ เพราะว่าบางอันมันยาวเนาะ แล้วก็ไปที่ directory ของ CrowdStrike นะคะ แล้วหาคำนี้ค่ะที่ขึ้นอยู่อะค่ะยาวหน่อย Windows System 32 Drivers CrowdStrike อย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะยาวๆ และหาไฟล์ตามนี้เลย คุณผู้ชมเอามือถือมาถ่ายหน้าจอไปก็ได้นะคะ หาไฟล์ตามนี้เลยค่ะ C-0000029 มีดอกจันจุดแล้วก็ SYS อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหาไฟล์นี้เจอ ลบทิ้งไปเลยค่ะ
ลบทิ้งเลยนะ
ลบไฟล์นี้ทิ้งค่ะ จากนั้นก็รีบูตเครื่องตามปกตินะคะ อันนี้วิธีการแก้ปัญหา Blue Screen of Death นะคะ แต่ก็อย่างว่ารอดูทาง Microsoft ว่าจะออกมาชี้แจงอย่างไรเรื่องนี้นะคะ
ครับ